อะไรในโต๊ะเองหาไปเรื่อยๆพี่พงษ์
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน Nets Nets Sweetdeco Shop วันนี้ดิฉันจะมารีวิวของที่ไปซื้อมาค่ะ มาดูของเจ้าแอนนี่กันก่อนเลยนะคะ มันก็เป็นกระเป๋าแบบนี้นะ อันนี้ เจ็ดสิบบาทนะคะ ซื้อร้านเดียวกัน ก็จะมีสกุชชี่นะ นำเข้าจากญี่ปุ่น
ไปกาวเอาก็ได้
เป็นโดนัทนะ สโลทุกอันเลยนะคะ ก็หมดแล้วของแอนนี่นะคะ แล้วก็ของที่ซื้อจากเรา เราก็จะไม่รีวิวให้ดู ส่วนของเน็ตนะ แอนนี่ทำไมกระเป๋าแกมันพองแบบนี้อะ แกทำให้เขาหน่อยสิ
แล้วก็เขาใส่ของเต็มๆแล้วไง ของเองก็ไม่งั้นถ้าเกิดอยากให้มันพองก็หาของมายัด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  ในนั้นมันพองเพราะว่าเขาใส่ถุงยัดเข้าไป ก็ใช้กาวทาหน้าเอาแล้วกัน
ฮะ แกใช้ถุงอะไรยัด
ไม่หาอะไรยัดยัดยัดเพราะของเขากล่องเล็กแล้วเขายัดลงไป มันก็เลยพอง
อ๋อ แกยัดไอ้นั่นก็เลยพอง
เออ ก็หาอะไรยัดยัดยัด
โอเค เดี๋ยวก็รอสกุชชี่เต็มๆก่อนแล้วค่อยยัด
เออ
<laughs> โอเคนะคะ ก็คนละลาย อันนี้ร้อยห้าสิบ อันนี้เจ็ดสิบ อันนี้เขาจะใส่สกุชชี่แบบจิ๋วมาก แต่สกุชชี่ที่บ้านเขาก็เยอะมากเลยนะคะ
มีการชิวๆอะ
ต่อไปซื้อมาจากโลตัสนะคะ ก็เป็นขนมตัวนี้นะ แล้วก็จะเป็นโฟมอาบน้ำ เสื้อ เดี๋ยวเราจะใส่เสื้อให้ดู เดี๋ยวเราขอตัดก่อน เราจะลองใส่ดูว่ามันสวยไหม แกตรงนี้ตัดออกไหมเนี่ยแอนนี่
ตัดก็ได้ถ้าเกิดเองไม่ใส่
ไม่สน เดี๋ยวเราไปใส่ให้ดูนะคะ มาแล้ว
เนี่ยเหมือนอันเนี้ยมัน
นี่
สโล
มันเป็นชุดแบบโชว์ไหล่นะ
เนี่ยเหรออัน
น่ารักมากๆเลย
เองอันนี้ใช้สีอันนี้เหรอ
อืม
เนี่ย
อืม
มันทำไมมันนุ่มจัง
เดี๋ยวเรามากินตัวนี้กัน แบบวิธีตัดก็ต้องตัดให้น่ารัก
อันนี้เราชอบกินทั้งสองคนเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ตัวนี้มันคืออะไร อ๋อ มันให้ตัดแล้วมันก็จะเขย่าออก มั้ง
ไอ้ครีมสีดำไปไหน
พี่อาร์ตไปไหน
ครีมซอสสีดำไปไหนอะเมื่อกี้เขายังจับอยู่เลย
สงสัยแกเอาไว้ในห้องเขามั้ง
ไม่ไม่ได้เอาเข้าไป
ใส่เลย กินไหม นี่เราชอบสีเขียวมากเลยนะ เราชอบสีนะ แต่รสชาติมันก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละ
สี ว่าอยู่แถวนี้ ที่นอน สีไหนอร่อยที่บอกเขียว
อืม มันสีเขียวมันเป็นรสมะนาว
เออมะนาวอร่อย
สีส้ม อืมสีส้มก็เป็นรสส้ม เขาจะชิมให้ทุกสีเลย
แล้วเขาจะเป็นคนถามเอง สีดำหายเลยร้องไม่ได้
มาดูของเล่นนี่มันกล่องของเล่นหรือกล่องอะไรนะ บ๊ายบายอันนี้
สีดำหายหาให้หน่อย
บ๊ายบายบ๊ายบาย